เป็นค่าตะเกียงรายการวัดเขาจัดไว้ค่ะเป็นไกด์ของป้าเราเป็นไกด์ท้องถิ่นอันนี้ออกมาอยู่ที่น้องๆนะมีทิปรางวัลสินน้ำใจแม่บ้านพาเที่ยวต่างหากนะคะ
ค่ะมากับป้าลูก
อ่า จัดไว้ชมพูส่วนไกด์ของป้าเป็นไกด์ท้องถิ่น
นี่หินประกายเพชรเจ้า
เป็นเป็นหินประกายเพชร
ที่เราทิปรางวัลแม่บ้านเขาต่างหาก
นี่ระวังหัวเจ้า
เชิญค่ะเอาไปจ้า
มือถือเปิดไฟได้นะเจ้า
<laughs>
สมัยก่อนเขาขึ้นด้านโน้นหนู
ใช่อ๋อ
ที่เอาจอบทำบันไดอะค่ะค่ะ
อ๋อขึ้นมาโน้น
หลวงปู่มั่นค่ะ สมัยนั้นเป็นสมัยหลวงปู่มั่นแล้วค่ะ
อ๋อเดินกันทางนี้
ค่ะนี่หลวงปู่มั่นค่ะ ขอพรขอโชคได้นะคะ
ตรงนี้ตรงที่หลวงปู่มั่นท่านนั่ง
จ้า เมื่อก่อนถ้าเดินธุดงค์เนาะมานั่งวิปัสสนาที่นี่ค่ะ
นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมพุทธานังวิโมวิมุตติยา รูบึง สารวันเตี้ยลง <laughs> ก้มไหวเปล่าหลังไม่ดีก็ก้มไม่ไหว
ไป อ๋อ
เดี๋ยวนี้นะคะ ด้านนี้เขาเรียกหินแมวน้ำ นี่หัว นี่ขา นี่สะโพก เขาบอกว่าดูด้านหลังเหมือนหลังม้า ดูด้านข้างเหมือนแมวน้ำถ้าดูนานๆก็เป็นหางธรรมดี
อืมเหมือนแมวน้ำจริงๆนะ
ก็หินธรรมดา
<laughs>
ค่ะ ตรงนี้เป็นดอกบัวตูมค่ะ ดอกบัวคว่ำเนาะ บัวบานอยู่ด้านใน อันนี้นะคะหน้าฝนจะเห็น
ไหนดอกบัว
ไหนอ๋อนี่ไง
ค่ะที่ค่ะหินเหลืองมากเลยพญาสิงโตค่ะสิงโตนำโชคเนาะ
เห็นปะ
เดี๋ยวเราหน้าเราไม่หายเนาะหรือเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดใส่แว่นตาขอถอดขึ้นมาหน่อยนะเนาะ พยายามมาขวามือ
มีไฟข้างหลังส่องให้อยู่ เห็นเปล่าไม่รู้นะ
อ่านี่เห็นงู
รุดถ้ำรุดมุดมุดถ้ำ
เหมือนงูเลยค่ะเก็บเก็บอยู่ที่ตรงหัวเข่าเราเนี่ยค่ะ
แล้วจะให้เขาคิดทำไมเนาะ
กลายเป็นว่าติดถ้ำกันทีเดียว
<laughs> นี่พี่ วันนี้พี่เป็น
เอาไปด้วย
พี่เป็นเกล็ดนะ
เร็วๆนี่ไปก่อน
คนคนปวดหลังจะลำบากนะ
เดี๋ยวขาออกเราจะไม่กลับมาตรงนี้ ตรงนี้เรามาเที่ยวได้ครึ่งทางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวถ้ำที่สอง ตรงนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นทางออก ค่ะ ใช่
อันนี้
อันนี้เขาเรียกหินขบลูก หินขบ อ่าเดี๋ยวเราไปเมืองลับแลค่ะ ไปตรงนี้ ตรงนี้เป็นทางออก
สไลเดอร์ที
นี่ระวังเหยียบน้ำนะลูก นี่มีน้ำหยดลงมาด้วยค่ะ นี่น้ำมาจากตรงนี้
ทำไมครับน้ำ
ด้านนี้เขาเรียกม่านหีบเจ้า ม่าน
เป็นไกล
ม่านเทวดา
ไปเล่นกับป้าเออ
ค่ะ ถ้าเราถ่ายรูปมันจะเอาสีส้ม
รอเลยพี่ใช่
นานๆที่เล่นที่ไป
ถ้าใครชอบถ่ายรูปก็นั่งตรงนี้นะ นั่งข้างในแล้วก็ส้นเท้าเหยียบนี่
อ๋อ นั่งนั่งได้นะนั่งถ่ายรูปได้นะตรงซอกนะ
นี่เอาส้นเท้าเหยียบนี่ ส้นเท้าแล้วก็นั่ง ไม่ต้องกลัวเปื้อนลูกมีคนเช็ดทุกวัน
เอาเอามือถือถ่ายอะแฟลชมันมีแฟลช
มีคนเช็ดก่อนหน้าเราแล้ว
เช็ดนี่คือเอาตูดเช็ดใช่ไหมครับ
ก็ <laughs>
กล้องไหนกล้องผม
เดี๋ยวก็พี่แป๊บ
อืม
ตูดไม่พอ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ทำไปสักครู่
โอเค อันนี้มีม้าด้วย <laughs>